วัดพระธรรมกาย เพลิดพรายด้วยเพลงธรรม ชุ่มชื่นด้วยเงาไม
มุสาวาทาเวรมณีต่อแก้วน้ำ
้ คำเย็นด้วย
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี อีกแก้วหนึ่งไง ห่วงบุญห่วงกุศลที่ใหญ่มาก8ประการ คือการถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่ง การสมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ อันเป็นไปเพื่อประโยชน์ เกื้อกูล เพื่อความสุข อันนำมาซึ่งสิ่งที่น่ารัก น่าปรารถนา น่าใคร่น่าพอใจ เป็นไปเพื่อสู่สุคติ เราได้สมาทานกันแล้ว <coughs> การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญ เป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงปู่ย่าได้ บุญตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเรา <coughs> ที่เรา จะมีเอาไว้ป้องกันภัย คือตัดรอนวิบากกรรม และให้เราไม่จน ให้เราไม่พิการให้เรา ไม่อายุสั้นให้เราไม่มีโรคมาก ไม่จนด้วยบุญจากการทำทาน ไม่พิการกับบุญในการรักษาศีล ไม่มีโรคไม่มีภัย จากการรักษาศีลปราศจากประถวายยารักษาโรคเป็นต้น บุญทำให้เราเป็นผู้มีปัญญามาก <coughs> บุญมาก อุปสรรคน้อยบุญน้อยอุปสรรคมาก ถ้าเกิดว่า <coughs> เราได้พลาดพลั้งกระทำบาปไปแล้ว การไปกระทำอย่างอื่น ที่ไม่ใช่บุญนั้น ก็ยากที่จะแก้ วิบาก ของบาปกรรมนั้น เพราะบาปมันจะไม่ได้ส่งครั้งเดียว จะส่งหลายครั้งมาก เหมือนปลูกข้าวหนึ่งเมล็ด ได้ผลหนึ่งรวง มันก็จะส่งผลมะม่วงหนึ่งเมล็ด ได้ผลหนึ่งต้น บาปที่ทำไปกัน ไม่อย่างฆ่าแกะตายตัวหนึ่งต้องไปเป็นแกะ ให้เขาฆ่าตามจำนวนขน ขนมีเท่าไหร่กันนะไปเกิดเป็นแกะให้เขาเชือดเลือดไหล มากกว่าน้ำในท้องพระมหาสมุทร เพราะฉะนั้นนี่ต้องทำบุญ <coughs> บุญเนี่ยไปตัดรอนบาป ตัดรอนได้ทั้งในภพปัจจุบัน และภพในอนาคต Case study วันนี้ลูกชายคนโตของเจ้าของเคสเป็นมะเร็งน้ำเหลือง เพราะวิบากกรรมฆ่าสัตว์เที่ยวยิงนกตกปลา และขโมยเงินพ่อแม่ ไปใช้เล่น วิบากกรรมนั้นมาส่งผล แต่ที่เบาและหายได้เพราะ ต่อมาได้สำนึกผิด <coughs> และมาขอโทษ พ่อแม่และได้พบกับหมู่คณะขออภัยต่อมาได้พบกับหมู่คณะ นะ ได้ฟังธรรม คิดได้ นึกผิดนึกว่าเรามีผิด มีความผิด ก็มาขอโทษ บิดามารดา แล้วก็ทำบุญ ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาปล่อยสัตว์ปล่อยปลาในครั้งนั้น กับหมู่คณะ <coughs> วันนั้นการพบกับหมู่คณะ โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นผู้นำอย่างนี้ดีมากขออนุโมทนาสาธุการ <coughs> หายได้ หายได้ เพราะนั้นบุญนี่สำคัญทีเดียวแม้จะมีโรคภัยอื่นอีกเราก็จะต้องรีบเร่งทำบุญกับหมู่คณะทำบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลา มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นครูบาอาจารย์ มีหลวงปู่คุณยายหลวงพ่อ เป็นมหาปูชนียาจารย์ มีหมู่คณะพวกเราท่านทั้งหลายให้กำลังใจกันช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ให้กำลังใจกันอนุโมทนาบุญกันแผ่ส่วนบุญกันสนับสนุน มีเมตตาต่อกันรักใคร่พูดกันด้วยวาจาที่ เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตามองกันด้วย ในตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาคิดต่อกันด้วยความคิดที่เต็มไปด้วยเมตตา เต็มไปด้วยเมตตา <coughs> เพราะนั้นสำคัญมากบุญ เราก็ทำบุญ ปล่อยโคมปล่อยปลากันมาแล้ว ตลอดระยะเวลายาวนาน21 ปี 21 ปี ฝนตกแดดออกน้ำท่วมลมพัดล้อมวัดโควิด น้ำแห้ง โดนว่าโดนด่าโดน เสียดสีอย่างไรโดนห้ามปรามอย่างไร ขอร้องด้วยไม่ให้ไปปล่อย <laughs> อย่างไร เราก็มาปล่อยปลากันครบ21 ปีโดยมีอาโกเป็นประธาน ในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ โดยถ่ายทอดเสียงให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้าอาโกทุกท่าน ได้รับฟังปัจจุบันนี้ก็มีซูม ถ่ายทอดสดไปทั่วทุกหย่อมหญ้า ทุกคนทุกแห่งในน้ำบนบกในอากาศก็ฟังกันได้ ก็ขออนุโมทนาบุญกับอาโกกลุ่มปล่อยปลายามเช้า ทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย มีความสุขนั่งทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งลืมตาหลับตาองค์พระสว่างไสวตลอดเวลาสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาไม่อั้น จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างสมบัติทำบุญเต็มที่ ทำให้พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเจริญรุ่งเรือง และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เป็นเจ้าภาพทุกท่านที่กำลังรับฟังทุกหย่อมหญ้าในน้ำบนบกในอากาศทั่วโลก ก็ขอให้แข็งแรงรุ่งเรืองร่ำรวยไม่ป่วยไม่จนพ้นภัยโควิดร้ายหมดไปสมบัติใหญ่ไหลมาเทมานับไม่ถ้วน สร้างบารมีทำพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปเธอ เราได้ ปล่อยปลากัน ผลของบุญคืออานิสงส์จะได้อะไรบ้างหนึ่ง ทำให้ได้ชีวิตสองทำให้ได้อายุ สามได้ความสุขสี่ได้อิสรภาพ ห้าปลอดภัยหกไร้เวร เจ็ดฟังธรรมแปดสมาทานศีลรับไตรสรณคม เก้าได้อานิสงส์เมตตา10อานิสงส์ภาวนา11ถวายบุญพระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้สร้าง เราให้เป็นคนดีสร้างวัดจากทุ่งนาฟ้าโล่งเป็นวัดพระธรรมกาย จากทั่วประเทศไม่มีศูนย์ปฏิบัติธรรมมีศูนย์ปฏิบัติธรรม จากทั่วโลก ไม่มีสอนศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดสัมมาอรหังหนทางสายกลาง เข้าถึงพุทธรัตนะหรือพระธรรมกายก็เกิดขึ้นก็มีขึ้น ไม่มีการตักบาตรหมื่นรูปก็มีขึ้น ไม่มีการ ข้าวสารอาหารแห้งไปทั่ว4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดขึ้น ไม่มีการบวชอุบาสิกาแก้วก็มีขึ้น ไม่มีบวชพระ 10,000 20,000 50,000 ก็มีขึ้นไม่มีบวชสามเณร 100,000 ก็มีขึ้น ไม่มีการนั่งสมาธิ เอาใจวางไว้ศูนย์กลางกายฐานที่7หนทางสายกลางสัมมาอรหังทั่วทั้งโลก ก็มีขึ้น นี่คือพระคุณของท่านเหมือนการมีขึ้นของดวงอาทิตย์ ย่อมกระจัดความมืดมิดให้หมดไป จากโลกชั้นใด การเกิดขึ้นของตะวันธรรมหรือหลวงพ่อธรรมะของเราก็ทำให้อวิชชาที่มืดมิด หมดไปจากโลกนี้ฉันนั้นขออนุโมทนาสาธุการ
สา
กราบแทบเท้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อลูกๆก็ขอน้อมนำบุญ
ธุ
ลูกทั่วโลกกันน้อมนำบุญทุกบุญถวายหลวงพ่อโดยเฉพาะบุญปล่อยปลาวันนี้ขอให้หลวงพ่อแข็งแรงอายุยืน มีพระธรรมกายสว่างไสว ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นเริ่มโพเริ่มใสตลอดให้ลูกๆด้วยเถิด
สาธุ
เจ้าภาพปล่อยโควันนี้1ตัวปล่อยปลาไข่ก็150กิโลกรัม 1แพทย์หญิงวราพรภูมิสวัสดิ์ ปล่อยโคท้อง1ตัวปล่อยปลาไข่100กิโลกรัม
สาธุ
เจ้าภาพปล่อยปลาวันนี้ได้แก่บูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยพระอาจารย์อุบาสกอุบาสิกาและลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกา ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
2คุณนวลปรางคุณสุนทรินเด็กชายธราวินจันทนาและครอบครัว ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
3บูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์เนื่องในวาระวันเกิดคุณแม่บังอ่อนโอสายไทย โดยคุณโคสกะโอสายไทย คุณ กัญจนพร ตอนรักปลายราไข่111กิโลกรัม
สาธุ
4บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์และพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองโดย คุณแม่ เจ้าแซ่ตั้งกระมิตรนงนุชแซ่ตั้งเนื่องในวันคล้ายวันเกิด ปล่อยปลาไข่100กิโลกรัม
สาธุ
บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์โดยกระมิตร เพ็ญจิริ วงชัยเกษมและครอบครัวเนื่องในวาระวันเกิดปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
6บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสวดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายโดยคุณพ่อ ประพัดดิต ทองคำใสเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
7มหาปูชนียาจารย์และหลวงพ่อธรรมชโยโดยบูชาธรรมโดยคุณพ่อสมศักดิ์ อินทรหะอายุ75ปีปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
ขณะนี้ท่านนอนรักษาตัวด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบ และปอดติดเชื้อในห้อง ICU โรงพยาบาลภูมิพลขอให้ส่ง ผลให้แข็งแรงหายป่วยกลับมาเหมือนเดิมเป็นอัศจรรย์เท
สิาธุ
ด 8มหาปูชนียาจารย์หลวงพ่อธรรมชโยโดยตาพูนยายเหลี่ยสาครสุกัญญาเพชรน้อย ปล่อยปลาไข่100 กิโลกรัม
สาธุ
อาราธนามหาปูชนียาจารย์ ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุมบุญให้แก่ลูกหลานด้วย อันธมยังบุตตสาภะคะวันโต ปุปพานคณมกะรังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
น้อมถวายเป็นพุทธบูชา
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อาเว รา
อเวรา
อเนคา
อนีฆา
อัพยาปชา
อัพยาปัชฌา
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
ขอให้พ้นทุกข์พ้นภัย
โคนท้องและปลางไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
โคท้องและปลาไข่ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ถ้าข้าพเจ้าไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ก็จะถึงซึ่งความตาย
ใน วันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให
สัตว์พ้นจากความตาย
้ สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
จงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสรรพโรค
ให้สิ้นสรรพ โรจน์
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
ให้พ้นจากภัยพิบัติ
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
บาปศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมาร
และวิบากมาร
ทั้งคนภัยคนพาล
ทั้งคนภัยคนพาล
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
โรคภัยใดๆอุบัติภัยใดๆวินาศภัยใดๆภัยธรรมชาติ
ภัยก่อการร้าย
ภัยก่อการร้าย
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยทั้งหลายทั้งปวง
ภัยในวัฏสงสาร
ภายในวัฏสงสาร
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ภัยทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ไม่สามารถ
ขอให้ไม่สามารถ
บีบคั้น
บีบคั้น
ตัดรอน
ตัดรอน
ชีวิต
ชีวิต
ตัดรอน
ตัดรอน
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สิน
ตัดรอน
ตัดรอน
การสร้างบารมี
การสร้างบารมี
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ทรงอภิญญา
ทรงอภิญญา
ทำวิชาธรรมกายได้
ทำวิชาธรรมกายได
เป็นมหัศจรรย์
้ เป็นมหัศจรรย์
บาปกรรมอันใด
บาปกรรมอันใด
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ที่ผิดพลาดกระทำไป
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ตามไม่ทัน
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้ไม่มีโอกาสส่งผล
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ขอให้กลายเป็นอโหสิกรรม
ตลอดไป
ตลอดไป
ทั้งวิบากกรรม
ทั้งวิบากกรรม
และวิบากมัน
และวิบากมาร
บาปกรรมมันใหม่
บาปกรรมมันใหม่
ขออย่าได้กระทำ
ขออย่าได้กระทำ
ทั้งกายวาจาใจ
ทั้งกายวาจาใจ
บุญกุศลใด
บุญกุศลใด
ที่ได้ตั้งใจ
ที่ได้ตั้งใจ
กระทำไว้ดีแล้ว
กระทำไว้ดีแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมชาติ
ตั้งแต่ปฐมกัป
ตั้งแต่ปฐมกาล
จนถึงปัจจุบันวันนี้
จนถึงปัจจุบันวันนี้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
ขอให้ประมวลรวมกัน
ขอให้ประมวลรวมกัน
ส่งผลก่อน
ส่งผลก่อน
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
ส่งผลศักดิ์สิทธิ์
มีฤทธิ์มีเดช
มีฤทธิ์มีเดช
มีอานุภาพ
มีอานุภาพ
อย่างไม่มีประมาณ
อย่างไม่มีประมาณ
ให้เข้าถึงเรื่องธรรมกาย
ให้เข้าถึงพระ ธรรมกาย
ได้โดยเร็วพลัน
ได้โดยเร็วพลัน
มีสมบัติอัศจรรย์
สมบัติอัศจรรย์
อันใช้ในปัจจุบัน
ใช้ในปัจจุบัน
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ลาภยศสรรเสริญสุข
ลาภยศสรรเสริญสุข
มรรคผลนิพพาน
มรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศาล
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
เอาไว้ใช้สร้างบารมี
ในทุกๆบุญ
ในทุกๆบุญ
<coughs> ของเรือนเดชเรื่องคุณหลวงพ่อ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอให้ได้รู้ก่อน
ขอให้ได้รู้ก่อน
พูดก่อน
พูดก่อน
ทำก่อน
ทำก่อน
สำเร็จก่อน
สำเร็จก่อน
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้เกินเป้าหมาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ทำได้อย่างง่ายดาย
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความประมาท
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความผิดพลาด
ไม่มีความน้อยใจ
ไม่มีความน้อยใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ปีติใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่ความสุขใจ
มีแต่กำลังใจ
มีแต่กำลังใจ
ในการสร้างบารมี
ในการสร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ขอให้ได้สร้างบารมี
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ด้วยความเคารพ
ด้วยความเคารพ
ทุกๆอนุวินาที
ทุกอนุวินาที
ไม่มีถอนถอย
ไม่มีถอนถอย
สร้างบารมี
สร้างบารมี
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีไม่มีประมาณ
ทับทวีตลอดกาล
ทับทวีตลอดกาล
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
บุญกุศลทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระเดชพระคุณ
แด่พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
ขอให้พระเดชพระคุณ
ขอให้พระเดชพระคุณ
หลวงพ่อธรรมชโย
หลวงพ่อธรรมชโย
<coughs> หายจากป่วยไข้
หายจากป่วยไข้
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ไม่เจ็บไม่ป่วยตลอดไป
ในทันทีทันใด
ในทันทีทันใด
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
ที่ลูกๆปล่อยปลาลงไป
สู่ในนาที
สู่ในนาที
ลูกๆจงมี
ลูกๆจงมี
เรื่องธรรมกายสว่างไสว
พระธรรมกายสว่างไสว
กับดุสิตบุรี
กับดุสิตบุรี
ได้อย่างสง่างาม
ได้อย่างสง่างาม
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่อธิษฐานไว้ดีแล้ว
ที่อธิษฐานไว้ดีแล้ว
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
ในเบื้องต้นทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมา สัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระผู้ปราบมาร
ของพระผู้ปราบมาร
จงทุกประการเถิด
จงทุกประการเทอญ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ
ลำดับต่อไปขอเรียนเจ้าภาพถ่ายชีวิตโคประกอบพิธีได้ณ บัดนี้อาราธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่าง ที่ศูนย์กลางกายช่วยกรุณากราบแทบเท้าหลวงปู่ช่วยกรุณาคุณบุญให้แก่ลูกหลานด้วยเถิด โสอันทรันโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสัพเอหิยันติปิสหอันทรัตทาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหสัพเอหิยันติพิเตอันทรัตทาสุขิตาวิรุณ
หา
พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยันติพิภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมภพุทธานุภาเวนะสัทธาโสนถีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัมพันเทวันตาสัมภธรรมานุภาเวนะสัทธาโสนถีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรังขันตุสัพพเทวันตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต สาธุขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะ โดยเฉพาะเจ้าภาพปล่อยโควันนี้จงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จงมีสมบัติจากกระพัฒจินไตยทันใช้ในปัจจุบันเข้าถึง เรื่องธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมาก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบ ถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจสุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่น ชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอก หนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟาง <coughs> หูไม่หนวกหลังไม่ค่อมสติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือน อายุยืนยาวนานมากๆ120 ปีแข็งแรงดูดีเหมือน20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไป รวยเร็วรวยไวรวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ ลำดับต่อไปเราก็ ไปเทปากันนะวันนี้ตั้ง950 กิโลกรัม อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่างเบาสบายช่วยกรุณาคุ้มบุญให้ลูกหลานพ้นโควิดชีวิตปลอดภัยโรคร้ายไม่มี แข็งแรงตลอดกาล ตั้งใจให้ดีนะ072 ทิตังเมเข้าถึงธรรมทิตังเมเข้าถึงธรรมทิตังเมเข้าถึงธรรม สาธุ สาธุ สา ธุ
มันติดมันติดติดแล้วหมอหาย
หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบัน
มันติด
เช้านี้ ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้ เข้าถึงพระธรรมกายสว่างไสวเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณร เข้าถึงเรื่องธรรมกาย ทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทเทศนาภาษาต่างประเทศอันเป็นต้นเหตุเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลกได้สำเร็จในชาตินี้เป็นอย่างน้อยจงทุกประการเทอญ